เป็นไงครับพี่วิโรจน์เดือนครึ่งเนี้ย นะขนาดนี้โอเคไหมครับ โอ้โห
มันก็ต้องโอเคแล้วแหละตอนนี้
เกินโอเคเลยนะ
เกินโอเค
ครับอายุแค่เดือนครึ่งนะครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ออกรอบตัวแล้วก็หัวใหญ่นะครับ
4Tree นวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพเพื่อพืชพันธุ์ทุกชนิด ช่วยปรับสภาพดินทำให้พืชเติบโตเร็ว รากแผ่ขยายได้ไว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เรามาดูมันสำปะหลังในพื้นที่นี้จะค่อนข้างแล้งนะครับไม่มีฝนใช่ไหมครับพี่จันเพน
ค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีฝนไม่มีระบบหยดน้ำไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับเราใช้วิธีการฉีดพ่น 4Tree อย่างเดียวนะครับไม่อยู่แล้วครับท่านผู้ชมนะเจ้าของสวนนะครับเห็นหัวใหญ่ขุดดูอีกครับเอามาดูอีกสักต้นสองต้นเป็นไงครับพี่วิโรจน์เดือนครึ่งนี้ นะขนาดนี้โอเคไหมครับ โอ้โห
มันก็ต้องโอเคแล้วแหละตอนนี้
เกินโอเคเลยนะ
เกินโอเค
ครับอายุแค่เดือนครึ่งนะครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ออกรอบตัวแล้วก็หัวใหญ่นะครับในบางคนบอกปลูก6 เดือนนะครับถึงจะได้ขนาดนี้อันนี้อายุแค่เดือนครึ่งเองอย่างนี้โอ้โหพึงพอใจแน่นอน 100% เอา พี่จันเพนเอามั่งสนุกใหญ่เลยครับโอ้โหดูนะครับท่านผู้ชม นะฮะยาวเป็นเมตรแล้วครับนะฮะ โอ้โหใหญ่ด้วยนะฮะเกือบเท่าแขนแล้วครับท่อนนี้นะฮะนี่ขุดทางเดียวนะครับจริงๆแล้วรอบตัวนะฮะ แม่สุดยอดจริงๆเราฉีดเองเป็นไงบ้างครับพี่วิรพลแชร์นิดนึง
ดูแต่รอย ก็ฉีดเองแล้วทำให้รู้สึกว่าประทับใจผลิตภัณฑ์จริงๆนะเพราะว่าถึงเราเหนื่อยแต่ว่ามันดูแล้วมันคุ้มนะครับ
ประหยัดด้วยเนาะ
ประหยัดด้วยตรงนี้ ผมยอมรับจริง
เรา ครับแล้วก็ทราบมาว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย
โอเคครับไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้เลยฉีดพ่นของเราอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ